ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษหน่อยนะครับสำหรับคนเลเวลที่ ยังไม่ถึง เก้าสิบห้า นะครับ ที่ระบบใหม่ของคลอสเนี่ยยังไม่มานะครับ ระบบนี้ นะครับ คลิปนี้ทำไว้เพื่อที่จะได้เตรียมตัวกันก่อนนะครับ ใครที่เลเวลยังไม่ถึง แต่จะต้องแลกคอร์สเก็บไว้ก่อน จะได้รู้ว่าเราจะต้องแลกคอร์สอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ควรอัพไปเท่าไหร่ เป็นการเตรียมตัวก่อนนะครับ พอถึง เก้าสิบห้า ปุ๊บ ระบบนี้มาปุ๊บ ก็จะ จับ ตัวพวกนี้ยัดใส่ได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะรู้วิธีทำไปดูคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ มีมีบอกไว้แล้ว แต่สำหรับคลิปนี้จะชี้ให้ดูเฉพาะ ว่าคลอสไหนมันใช้ร่วมกับอะไรบ้างนะครับ ใครที่ดูไม่ทันกดกดพอสกดหยุดไว้ หยุดคลิปไว้แล้วก็อ่านเอานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะชี้ผ่านๆเอานะครับ จะไม่ไม่ได้อธิบาย อย่างละเอียดแต่ให้ดูกันเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ชี้ไปเลยนะครับ ดูกัน อันนี้ของอีคินะครับ ดูล่างๆนะครับ ล่างๆที่เป็นสี เหลืองๆนะครับ มันจะบอกว่าใช้กับคอร์สอะไรบ้าง อีคิไอโอเลียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูด้านล่างนะครับ อันนี้เซตแบ็คคอร์ส ผมว่าเจ๋งนะ อยากได้อยู่แต่ลำบากเหมือนกัน อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกไว้นะครับ เอ่อ ไอ ไอตัวเนี่ยมันจะเขียนชื่อเป็นชื่อตัวละครนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเดดมาร์กนะครับ แต่เวลาเราไปตีคอร์สเราต้องดูชื่อคอร์สนะครับ ดูที่ ด้านบนสุดเนี่ยนะครับ ที่มันเขียนว่า Cancer หลอมดาว ยี่สิบ มันคือหมายถึงคอร์ส Cancer ต้องหลอมดาวถึง ยี่สิบ ถึงจะเอามาใช้ได้นะครับ แต่ถ้าตรงนี้จะเขียนเป็นชื่อ ของคนที่ใส่ เนี่ยครับ ไอโอเรียนะครับ แต่ก็เป็น เลโอที่เราจะต้องตีบวก นะ ครบแล้วครับ ก็คงจะมีประโยชน์นะครับ ในการเตรียมตัวก่อนเลเวล เก้าสิบห้า นะครับ ก็ ดูระบบนี้ แล้วก็ไปเตรียมตัวแลกคอร์ส บวกคอร์สที่เรา ต้องการจะใช้กับระบบนี้กันนะครับ ก็ ยังไงขอให้ มีตังค์เยอะๆในการบวกนะครับ